สวัสดีค่ะอาจารย์ บ้านของเราเนี่ยเรามักจะมีพฤติกรรมว่าพอเราจอดรถปุ๊บนะคะอาจารย์ เราก็มีประตูใหญ่เข้าบ้านกับประตูข้างๆที่อยู่กับข้างๆโรงจอดรถนะคะ
ครับ ครับ
คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเข้าประตูหน้าบ้านเพราะว่าไม่สะดวก พอเราจอดรถปุ๊บก็จะเข้าประตูด้านข้างของบ้านเลย
ครับ
นะคะ อย่างเงี้ยอาจารย์ ไม่ทราบแบบนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมคะ
คือวิธีกรณีแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นความสะดวกของทุกคนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะงั้นทุกคนก็ต้องการใช้สอยในที่ที่สะดวก
ค่ะ
เนี่ยมันก็เหมือนกับเราเข้าประตูไหนเราถูกบังคับเรา
อืม
รถจอดไว้ตรงไหนแล้วก็เข้าประตูบ้านนั้น
ค่ะ
แล้วถูกบังคับให้เข้าประตูที่ที่ไม่ใช่ประตูใหญ่
ค่ะ
เพราะงั้นกรณีแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประตูใหญ่คือประตูที่มีความสง่าผ่าเผย
ค่ะ
เอ่อ เป็นตัวเปิดเผยแบบสง่างาม
ค่ะ
แต่ถ้าเราประตูที่เปิดเผยแบบสง่างามเราไม่เข้า
ค่ะ
แต่มาเข้าประตูข้างบ้านนะ ก็เหมือนกับว่าเราความสง่าผ่าเผยเราหายไปละ หรือ
อืม
เราประตูหน้าบ้านไม่กล้าเข้า แต่ต้องแอบมาเข้าประตูข้างบ้าน
ค่ะ
ก็เราก็มีอะไรที่ไม่ถูกไม่ดีเราต้องต้องมาเข้าประตู
ข้างบ้าน
ข้างบ้านหรือหลังบ้านแล้ว เพราะงั้นก็ทำให้คุณภาพของเราด้อยลงแล้ว
อืม อืม
คุณภาพของเราด้อยลงก็หนึ่งเกี่ยวกับศักดิ์ศรี
ค่ะ
สองเกี่ยวกับสง่างาม
ค่ะ
สามเกี่ยวกับความถูกกับผิด
อืม ดังนั้นเราควรพยายามเข้าประตูหน้าบ้านเรา
ก็ เพราะงั้นจะลำบากยังไงก็ต้องไปเข้าประตูหน้าบ้าน
อ๋อ
เพราะงั้นประตูข้างบ้านประตูไม่ใช่ประตูหน้าบ้านเนี่ยควรจะปิดไว้ก่อน
อืม
ลำบากยังไงก็ต้องไปเข้าประตูหน้าบ้าน เพื่อสร้างความเคยชิน
อืม ค่ะ
พอเราเคยชินแล้วเราก็เป็นเรื่องธรรมดา มันก็เกิดทำให้ความสง่าผ่าเผยของเราเนี่ยเกิดละ
อืม ค่ะ
เราทำให้กล้าที่จะไปเผชิญกับใครเนี่ยก็เกิดละ
อืม ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ